เวลาที่ลูกไปวัดแถวบ้าน ลูกเจอแต่ผู้อาวุโส พระศาสนจักรมีไว้สำหรับผู้อาวุโสเท่านั้นหรือคะ
พระศาสนจักรไม่ใช่สโมสรของผู้อาวุโส แต่เป็นสโมสรสำหรับเยาวชนด้วย ถ้าพระศาสนจักรกลายเป็นของสำหรับผู้อาวุโส พระศาสนจักรจะสิ้นสุด นักบุญยอห์นปอลที่สองเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณอยู่กับคนหนุ่มสาว คุณจะเป็นหนุ่มสาวด้วย พระศาสนจักรต้องการคนหนุ่มสาวเพื่อไม่ให้สิ้นสุด
เรียนสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส เหตุใดพระองค์จึงทรงเลือกหัวข้อ พระแม่มารีทรงลุกขึ้นและรีบไปในวันเยาวชนโลกนี้คะ
เพราะทันทีที่พระแม่มารีทรงรู้ว่าพระนางกำลังจะเป็นพระมารดาของพระเจ้า พระแม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อเซลฟี่หรืออวดตัว สิ่งแรกที่พระแม่ทรงทำคือ ออกเดินทางอย่างเร่งรีบเพื่อรับใช้และช่วยเหลือ ลูกก็ต้องเรียนรู้จากพระแม่เช่นกัน เพื่อออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น
พระองค์ทรงคาดหวังอะไรสำหรับวันเยาวชนโลกที่ลิสบอนคะ
ที่ลิสบอนพ่ออยากเห็นเมล็ดพันธุ์แห่งอนาคตของโลก โลกที่มีความรักเป็นศูนย์กลาง ที่เรารู้สึกว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกัน เรามีสงคราม เราต้องการอย่างอื่น โลกที่ไม่กลัวการเป็นพยานในพระวรสาร โลกที่เปี่ยมไปด้วยความสุข เพราะถ้าพวกเราที่เป็นคริสตชนไม่มีความปิติยินดี เราก็ไม่น่าเชื่อถือ ก็จะไม่มีใครเชื่อเรา ให้เราภาวนาเพื่อวันเยาวชนโลกที่ลิสบอน
จะช่วยเราคนหนุ่มสาวให้ออกเดินทาง
เป็นพยานถึงพระวรสารด้วยชีวิตของเราเอง